เรื่องเล่า แสงตะเกียงยามเช้าแห่งบ้านโพนแพง ค่ำคืนอันมืดมิด ลมอุ่นพัดโชยผ่านทุ่งนา บ้านไม้ยกพื้นสูงของตายาย สว่างด้วยแสงตะเกียงน้ำมัน เด็กน้อยชื่อคำปุน นางตักยายฟังเสียงกบร้องคลอไปกับเสียงแคนจากหนุ่มๆบ้านใกล้ ยายยาย มื้ออื่นเฮาสิไปเฮ็ดหยัง คำปุนถามตาเสียงใส ยายยิ้มก่อนตอบว่า พรุ่งนี้บุญผะเหวดเด้อหลาน เฮาสิพากันไปฟังเทศน์มหาชาติที่วัด ฟังให้ครบ สิบสามกัณฑ์ จั่งสิได้บุญใหญ่ ประเพณีบ้านเรามีงานบุญทุกเดือนเลยนะ รุ่งเช้า เสียงฆ้องกลองดังไปทั่วบ้านโพนแพง ชาวบ้านแต่งชุดผ้าซิ่น ถือผ้าม้าหิ้วข้าวปลาอาหารไปวัด วัดกลางบ้านคึกคัก เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เด็กวิ่งแล่นรอบศาลา พระสงฆ์นั่งเรียงบนอาสนะ รอรับภัตตาหารที่โยมตั้งใจใส่บาตร หลังทำบุญเสร็จ ผู้ใหญ่บ้านก็พาชาวบ้านไปศาลปู่ตา ต้นไม้ใหญ่กลางทุ่งนาที่เชื่อว่ามีผีบรรพบุรุษสิงสถิต ทุกคนร่วมกันถวายบายศรี ไก่ต้ม เหล้าขาว และข้าวเหนียว เพื่อขอความคุ้มครองให้ฝนฟ้าตกตามฤดูกาล เสียงแคนดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อค่ำลง แสงไฟจากตะเกียงเจ้าพายุส่องให้เห็นรอยยิ้ม และแววตาแห่งศรัทธา เด็กๆนั่งฟังนิทานพญาคันคาก ผู้กล้าท้าพญาแถนให้ประทานฝน ตาปู่เล่าด้วยน้ำเสียงช้าๆ เหมือนจะผูกพันคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ไว้ด้วยกัน คืนนั้น คำปุนกอดหมอน ฟังเสียงแคนจนหลับ เขารู้เพียงว่าชีวิตคนบ้านโพนแพงถึงจะเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความเชื่อ ความศรัทธา และความอบอุ่น ที่หล่อหลอมใจคนทั้งหมู่บ้าน